กระทบ จากเหตุปะทะไทยกัมพูชานะคะทางด้านของภาคธุรกิจเนี่ยภาคเอกชนนะคะเขาก็จะมีการหารือผลกระทบจากเหตุปะทะไทยกัมพูชากันในวันนี้นะคะ ทางด้านของนายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.บอกว่าในวันนี้ภาคเอกชนแล้วก็ตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐกว่า10หน่วยงานก็จะร่วมกันหารือผลกระทบด้านการค้าและเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งตอนนี้บอกว่า ระหว่างไทยกัมพูชานี่ก็มีมูลค่าการค้าระหว่างกันประมาณ 60,000 ล้านบาทนะคะ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลให้การค้าชายแดนแล้วก็การขนส่งสินค้าในเขตจังหวัดสุรินทร์มีปัญหามากโดยสินค้านี่ก็ไม่สามารถเข้าออกได้ตามปกตินะคะซึ่งภาคเอกชนเขาก็เป็นห่วงว่าการขนส่งสินค้าระหว่างจังหวัดตราดไปถึงเวียดนามตอนใต้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องผ่านทางกัมพูชาด้วยสินค้าที่จะส่งไปยังเวียดนามเนี่ยก็คือพวกผักผลไม้อาหารทะเลน้ำมันพืชน้ำตาลก็จะมีสัดส่วนประมาณ 20% ดังนั้นบอกว่าถ้าหากเหตุปะทะเนี่ยมีการยืดเยื้อต่อไปอาจจะกระทบต่อภาพรวมการค้าการลงทุนได้โดยเฉพาะการลงทุนโดยตรงที่ปัจจุบันมีบริษัทเอกชนไทยหลายรายที่ไปลงทุนในกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมปูนซีเมนต์แล้วก็สิ่งทอนะคะแล้วก็มีมูลค่าเงินลงทุนโดยตรงสูงถึง 10,000 ล้านบาทจึงต้องการอยากจะให้สองฝ่ายเนี่ยเจรจากันไม่ให้เกิดปัญหาลุกลามจนกระทบเป้าหมายการเป็นศูนย์กลางในตลาดอาเซียนของไทยหลังจากจะเปิดเขตการค้าเสรีนะคะไปฟังเสียงของรองประธานสภาอุตสาหกรรมให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กันค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ 20% เนี่ยเราส่งผ่านแดนไปเวียดนามตอนใต้นั้นอันนี้ก็เป็นข้อกังวลว่า ในขณะนี้ถึงแม้จะยังไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าเราก็เกรงว่าถ้าสถานการณ์รุนแรงไปเนี่ย นะเรื่องของการขนส่งโลจิสติก ที่จะผ่านไปเวียดนามก็โดยเฉพาะสินค้าผักผลไม้ นะประมงอะไรต่างๆพวกนี้น้ำมันพืช น้ำตาลพวกนี้เนี่ยเราส่งผ่านทางถนนไปเวียดนามกัมพูชาก็เป็นอันนึงที่เราจะเชื่อมไปสู่ลาวตอนใต้นะแล้วก็เชื่อมไปเวียดนามตอนใต้นั้นก็อยากจะให้เข้าสู่กระบวนการเจรจากัน